สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับเนยประภาดานะคะ มาดูกันว่าวันนี้มาทำงานที่ช่องเจ็ดเนยพกอะไรในกระเป๋ามาบ้าง เย้มาแล้ว อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าถือนะคะ กระเป๋า
แบก
แบก <laughs> เป็นเดอะแบกอะเริ่มแรกเลย
เป็นเดอะแบก
อ่ะ iPad
ไอ้ทำงานเนาะทำงานทำงานซ้อมทำงาน
ทำงานทำงาน โทรศัพท์สองเครื่องค่ะ รับบ้างไม่รับบ้าง ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่พกนะ ไม่รู้พกทำไมอะกระเป๋าตังค์นะคะ ส่วนนี้ก็กระเป๋าของใช้ใดๆต่างๆ มีครีมทาผิวค่ะ มีครีมทาผิว มีหวี เพราะว่าเราเป็นมนุษย์แบบผมผมยุ่งลุงลังโดนโดนลมนิดหน่อยก็กระเจิงอ่ะน้ำหอมอ่ะก็จะมีแบบมีแป้ง ใดๆ ก็มีเยอะมากแล้วนี่คืออะไร power bank power bank
โหหนักมาก
หนักมาก แต่ว่ามันแบบมันชาร์จได้เยอะ เพราะว่าบางทีเราออกมาจากบ้านยาวแล้วเราไม่ได้เข้าบ้านเอา อันนี้มีกระเป๋าเครื่องสำอางมีอีกอีกแล้วนะคะ
อันนี้อะไรลิฟต์เหรอ
กระเป๋าลิปที่มีประมาณหนึ่งสองสามหมดยัง คือคนนึงมันจะทาลิปมีกี่ปากหกแท่ง
โอ้โห
มีลิปทั้งหมดหกแท่งแล้วคือ สีเดียวกัน ก็รู้สึกไม่ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน แต่ทาออกมา มันเหมือนกันจ้ะ คือ <laughs> ยอดนักไลฟ์เราก็ต้องมี
สาวนักคอนเทนต์เหรอ
สาวนักคอนเทนต์เพราะว่าบางทีเราไปคนเดียวเราไม่ได้มีแบบผู้ช่วยไปใช่ไหมแล้วก็ได้ปุ๊บปั๊บตั้งถ่ายอ่า จะไลฟ์สดจะถ่ายคอนเทนต์ฉันก็พร้อมช่วงนี้ทำคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คืออายาอม ยาอมอันนี้หอมมากนะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็ปักตะกร้าให้ ส่วนอันนี้ก็บัตรผู้ปกครองค่ะ
เอาผู้ปกครอง
ใช่เพราะเดี๋ยวทำงานเสร็จจะต้องไปรับลูกก็ต้องพกบัตรนี้ไป คือบัตรเนี้ยถ้าไม่มีเขาไม่ให้เข้าโรงเรียนไง เราก็ต้องเอาไป เพราะว่าเรามาเราไปส่งลูกตอนเช้าแล้วก็มาทำงานทำงานเสร็จเราก็ไปรับลูกเลย อ่า เป็นเป็นรูทีนค่ะ แล้วก็มีขนม
ใช่ขนมเยอะมาก
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่กินขนม แล้วก็ช่วงเนี้ยเพิ่งแบบแอบนิดนึงนึกออกไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราลดเรากำลังลดแป้งลดน้ำตาลลดโซเดียมต่างๆ อยู่ เพราะว่าพอขึ้นเลขสามปุ๊บก็รู้สึกว่าร่างกายเรามันไม่เหมือนเดิม เรากินแบบเดิมไม่ได้ ถ้าเรายังทำพฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันแย่กว่าเดิม มันแย่กว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่น พองั้นมันก็เลยหยุดไปช่วงนึง แต่พอมันหยุดน่ะ แล้วพอมันได้กินแล้วมันเหมือนมันโหยอ่ะ มันเหมือนมันแบบอ้ายในที่สุดฉันก็ได้กินแล้วมันก็อยากกินอยากกินอยากกินก็เลยพกมา แต่ก็พยายามห้ามใจตัวเองว่า เธอต้องไม่กินหมด
อันนี้ก็แป้งน้ำตาลหมด
มีหน้ากาก
อ่า
อนามัยอะป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรใด ๆ
เอาช่วงนี้ฝุ่นเยอะ
ก็ ใช่ช่วงเนี้ยเพราะว่าพออย่างที่บอกพอลมหนาวไปฝุ่นมา อะไรกันเนี่ยก็ต้องพกไว้นะคะ ของใช้จำเป็นจำเป็นหมดคือ คือเราอ่ะเป็นคนขี้ลืมไง แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเหลือดีกว่าขาด อะไรที่แบบว่าคว้าคว้าแล้วพื้นที่ในกระเป๋ามันพอก็คือใส่ไปก่อนเผื่อบางทีอ่ะหน้างานมันจำเป็นต้องใช้ มันแบบว่าเดี๋ยวอุ๊ยฉันลืมอันนี้ ฉันก็คว้าโกยใส่กระเป๋ามาก่อน
ก็แบกมาให้หมดเลย
ก็แบกมาให้หมดลำบากใครลำบากตัวเองค่ะ <laughs> ก็ฝากนะคะ ใครที่คิดถึงเนาะหลายๆคนบางทีก็จะบอกเอ้ยรอดูละครก็รออีกหน่อยนะคะ คิดว่าในปีหน้านี้น่าจะได้ชมกันกับดุจจันทร์ดั้นเมฆนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากเห็นเนยผ่านหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ก็อย่าลืมติดตามในการเที่ยวบันเทิงสดนะคะ ส่วนอีกช่องทางก็คือช่องทางออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า TikTok ตอนนี้คือทำคอนเทนต์ทำอาหารอยู่เนย พี พี ดี นะคะ แล้วก็ชื่อเลยคือเป็นเนยประภาดา เข้าไปก็จะเจอเลยคอนเทนต์ทำอาหาร อยากให้ทำเมนูอะไรอยากให้ challenge อะไรคอมเมนต์มาเลยนะ
ช่อง Ch7HD โดยคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการและคุณสุนีปริปุณณะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของศาลาสุทธสิริโสภาจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะเพื่อสนับสนุนงานสร้างสรรค์กิจกรรมด้านดนตรีส่งต่อคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมให้แก่สังคมไทยและส่งเสริมศิลปินไทยให้มีเวทีแสดงศักยภาพในระดับสากลโดยมีอาจารย์ณัฐและคุณพวงเดือนยนตรรักษ์เป็นผู้รับมอบค่ะ โดยศาลาสุทธสิริโสภาออกแบบและสร้างโดยอาจารย์ณัฐยนตรรักษ์นักเปียโนและนักประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงของไทยชื่อของศาลานี้มาจากพระนามของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาสร้างขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้เป็นสถานที่สำหรับแสดงดนตรีที่ผู้ชมและผู้ฟังจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผ่านเสียงดนตรีจากระบบเสียงธรรมชาติของหอแสดงซึ่งให้ลักษณะของเสียงที่ดีเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยโดยงานนี้อาจารย์ณัฐยังแสดงเปียโนให้ชมด้วยค่ะ
พระนามของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเนี่ยมีความหมายกับชีวิตผมมากเลยนะครับเพราะพระองค์ท่านเนี่ยได้อุปถัมภ์ชีวิตผมในตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ท่านได้ประทานเปียโนหลังนี้ให้นะครับ ตอนที่เราสร้างโรงเรียนขึ้นมาท่านก็ได้อุปถัมภ์สร้างโรงเรียนให้เรา พอโรงเรียนเราครบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราก็เลย สร้างศาลานี้แล้วขอพระนามท่านเป็นสิริมงคลนะครับการที่สร้างศาลาขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะให้เป็นสถานที่ที่เยาวชนไทยนะครับได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของเขาในสถานที่ที่ดีที่สุดเลยที่มีอะคูสติกธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ได้มาแสดงเนี่ยเขาก็มีความสุขที่ได้ยินเสียงที่เขาผลิตออกมาเนี่ยอย่างเต็มที่เลยคือว่า ห้องนี้มีลักษณะพิเศษที่มีอะคูสติกธรรมชาติที่ พิเศษมากเลย เสียงทุกเสียงจะได้ยินอย่างชัดเจน แล้วก็มีความกังวาน แล้วก็เสียงเนี่ยจะไพเราะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง หรือว่าเสียงเครื่องดนตรีทุกชนิด แม้กระทั่งเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเสียงเบา เช่นกีตาร์หรือฮาร์ปเนี่ย ก็จะได้ยินทุกเสียงเลยนะครับ เพราะมันเงียบมาก แล้วก็เวลามีเสียงกังวานเนี่ยมันจะสะท้อนทุกคนได้ยินเท่าๆกันหมดเลยทั้งห้อง
และนอกจากนี้อาจารย์นัทยังได้มอบเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อเป็นของขวัญให้กับช่อง เจ็ด เอช ดี ในโอกาสที่ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบเก้า ด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นของขวัญให้ช่องเจ็ด แล้วก็ฟังแล้วทำให้นึกถึงสิ่งที่ผ่านๆมาหรือในประสบการณ์ที่มีกับช่องเจ็ด นะครับ ซึ่งทุกคนคงมีประสบการณ์เยอะแยะมากมากมายเลย เพราะว่าช่องเจ็ดนี้ครอบคลุมรายการก็หลากหลายใช่ไหมครับ แล้วเวลาก็เป็นเวลายาวนาน อันนี้ผมก็หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ระลึกถึงอะไรที่ดีๆนะครับ สวยๆ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ มาชมเบื้องหลังของละครเรื่องแผนรักฉบับร้ายกันค่ะ
มาที่ละครแผนรักฉบับร้าย อี พี สอง คืนนี้ ตามมาดูลูกตื้อของหนุ่มภูมิเกียรติภูมิที่ปิ๊งรักนางเอกพิงพลอยปภาวดี ชนิดที่ตามจีบแบบทั้งมุ่งทั้งพุ่ง ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าจะจีบสาวคนนี้ชนิดที่คอยเป็นเงาตามตัวนางเอกไปไหนขอตาม
นี่แหละครับ ประเทศไทยร้อนขนาดเนี้ย
บ่าวซันเยอะชอบแดดนะคะ
ไปด้วยแม้ตอนกินข้าวก็ไม่เว้น แต่ก็มีคนมาคอยขวางอย่างกุ๊กกิ๊กกชกร มาถึงปุ๊บก็แสดงตัวให้รู้เลยว่าฉันเนี่ยแหละว่าที่คู่มั่นนะต้องมาดูกันว่านางเอกจะทำยังไง ซึ่งภูบอกว่าตัวเองเล่นไปก็เขินไป เพราะไม่เคยต้องพุ่งตัวจีบสาวหนักขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ผมเป็นพี่มุ่งเลย ผมจีบแบบออกนอกหน้าออกนอกตา เจอปุ๊บผมจะแบบเดินหน้าจีบ กินข้าวเราอุตส่าห์เอาของแบบพิเศษที่สุดในในการทานอาหารไปให้
อืม
อย่างน้ำปลาพริกอะไรเงี้ย เราก็เอาไปให้เขา
ก็กินนะอย่างน้อยเราก็เออเราก็ยังแบบเฮ้ยผู้หญิงยังกิน
แล้วเขาก็ชอบ ซึ่ง อร่อยจริงด้วย
อร่อยจริง
ผมก็ว่าทำไมเขาไม่ให้เบอร์ก็คุณให้น้ำปลาพริก
คืออยากให้ทุกคนรอดูนะเพราะว่าแต่ละคนก็แบบมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะเลือกใครดี
และคืนนี้ก็เตรียมพบกับน้องเล็กแห่งบ้านพิมานเดชที่จะเปิดตัวมาอย่าง fierce เลยจ้าสำหรับสันก้องภพที่เปิดฉากมาก็มีเรื่องชวนทะเลาะกับน้องชายของนางเอกอย่างชายสมชาย ซึ่งในเรื่องคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่สายตาหมั่นไส้ชวนทะเลาะมาเต็มทุกครั้ง ขนาดฉากนี้ก็เกือบจะต้องวางมวยใส่กันซะแล้ว เริ่มเรื่องมาก็ตีกันขนาดนี้แล้วจะดีกันตอนไหนแฟนๆต้องตามลุ้นนะคะ
อยู่ๆก็มาจอดรถแล้วใช้พ่อเราขนของเนี่ยฮะขอดีๆก็อาจจะช่วยอยู่ แต่นี่คือแบบว่า ไม่ได้ใช้เราใช้พ่อแล้วด้วย เกือบโดนแล้วนะ ถ้าพ่อไม่ห้ามไว้นี่โดนแล้ว
โอ้จะเอาที่ฉีดน้ำมาฉีดแล้ว
ก็ฝากติดตามละครของเราสองคนด้วยนะครับ แผนรักฉบับร้ายแค่เปิดเรื่องมา อี พี ที่สองตอนที่สอง
ก็
แค่
ซัดกันหน่วงแล้วก็มีเรื่องกันแล้ว
จะซัดกันแล้วก็คือ ใช่ ก็คือจะได้เห็นซันใน character ใหม่บทบาทใหม่ที่ทุกคนดูแล้วทุกคนน่าจะหมั่นไส้ตามผมแน่นอน
อืมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็คนนี้ก็เป็นเหมือนแบบคนดีรักครอบครัวไปเลย
ใช่ก็จะเห็นผมในชีวิตจริงในเรื่อง
เปิดโผเซอร์ไพรส์แฟนๆไปแล้วกับละครเรื่องใหม่แหวนรักข้ามเวลาที่ได้คู่พระนางยูพิงค์ยูโรยศวรรธน์และพิงค์พลอยประภาวดีมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบสามปีหลังจากที่สร้างตำนานคู่เพื่อนรักจนกระแสฮือฮาแฟนๆเห็นโผนี้แล้วก็ใจฟูดีใจที่ทั้งคู่มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกรอบรวมโดยบิวณัฐพลชิงชิงคริษฐาดรีมบุญฤกษ์และนักแสดงอีกมากมายซึ่งเรื่องนี้ fitting workshop และถ่ายทำไปแล้วค่ะยูโรบอกว่าเป็น character ใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนปีหน้าปักหมุดรอเลยนะคะ
ละครลวงยัง on air อยู่แต่ละครใหม่มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือแหวนรักข้ามเวลาครับผมใช่ครับเล่นเล่นกับพิงพลอยประภาวดีใช่ก็ไม่ได้เจอกันนานมากก็มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมครับก็ถ่ายทำไปแล้วถ่ายทำไปแล้วก็ไม่ได้เก็บเงียบก็ไม่ได้บอกเฉยๆ character ที่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันก็เป็น character ใหม่เป็นสัตวแพทย์ไม่ไม่ไม่เคยเป็นหมอเลยก็สนุกดีครับเออก็ได้ถ่ายถ่ายทำไปแล้วก็ได้อ่านบทได้เวิร์กช็อปอะไรเป็นที่เรียบร้อยก็ ก็เป็น character แล้วก็ เป็นบทที่สนุกเหมือนกันแล้วก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันครับก็ได้ได้มาร่วมงานกับ เพื่อนที่เคยร่วมงานกันมาแล้วมันก็เลยไปด้วยกันได้ง่ายก็เลยถ่ายทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีมากๆเลยครับกับทีมงานนี้แล้วก็รวมถึงผู้กำกับก็เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยในไฟน้ำค้างรอชมอีกหนึ่งผลงานของผมแล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องแหวนรักข้ามเวลานะครับผม ปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ
ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสสำหรับวันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วเนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ